ฝึกใจให้เป็นใจที่ปราณีต จิตใจของเรา เมื่อกระทบกับสิ่งเร้า ความทุกข์ ความสุข ความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่เราสามารถเป็นผู้กำหนดจิตใจของเรา กำหนดทิศทางที่เราจะไปได้นะคะ เมื่อกิเลสเกิดขึ้นมา ความทุกข์เกิดขึ้นมา เรารู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่เราไม่ต้องวิ่งตามมันค่ะ เมื่อเรามีสติรู้ตัว ความทุกข์ก็ไม่สามารถชักนำเราได้ค่ะ เมื่อเราพบเจอกิเลส พบเจอปัญหา เราพิจารณามองมัน เห็นว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราปฏิบัติเช่นนี้บ่อยๆ จิตใจเราก็สามารถจะพัฒนาให้สูงขึ้นได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้น เรามองเห็นมัน แล้วมันก็จะผ่านไปค่ะ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต ถ้าจิตใจเรามุ่งไปในทางดี ไม่ใช้กิเลส ความโลภ ความริษยาเป็นตัวนำทาง การตัดสินใจนั้น ก็จะไปในทางที่ดีค่ะ เมื่อจิตปราณีต ใจปราณีต ชีวิตก็เป็นสุขค่ะ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ในป่า ในเขา ที่ดอน ที่ดินแดนใดแล้วไซร้ ที่มีผู้ไกลกิเลสอยู่ ที่นั่นย่อมเป็นที่ที่มีความรื่นรมย์ค่ะ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ใดๆ ถ้าเราอยู่ห่างไกลกิเลส ที่นั่นเราก็จะสามารถพัฒนาจิตใจให้ปราณีตได้ค่ะ เมื่อเราฝึกใจให้ปราณีตอย่างสม่ำเสมอ สภาพแวดล้อมก็จะมีผลกับจิตใจเราน้อยลงค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดๆ เปรียบดังเช่นดอกบัวแม้จะมีที่กำเนิดมาจากโคลนตม ก็จะสามารถชูช่อบานไสวได้อยู่เหนือพ้นน้ำค่ะ